ไฮไลท์เด็ดของคลิปนี้คือตัวเยลลี่เผ็ดนี่นะนี่นะ เริ่มเลย มาลองชิมเยลลี่ที่ B2S กันทุกคนพอดีเดินผ่านมาแล้วก็เห็นว่ามันมีเยลลี่ให้ตักด้วยแอบเห็นว่ามันมีรสเผ็ดไม่ใช่เผ็ดแบบไก่กาเยลลี่เป็นรูปพริกน่ารัก ประมาณนี้1 กรัม 1 บาทปะคิดเงิน 95 บาท จะมาลองกินกันดีกว่า ชิมอัน basic ก่อนไหมไข่ดาวอะน้องไข่ดาวเนี่ย บริหารกรามแอบหอมหอมมีความนมนมแต่อร่อยนะไฮไลท์เด็ดของคลิปนี้คือตัวเยลลี่เผ็ดนี่นะนี่นะ เริ่มเลย มันไม่ได้เผ็ดแบบเหมือนกินพริกเป็นเม็ดแต่ว่ามันมีความแสบๆของพริกนึกออกปะแต่ว่ารสชาติอ่ะมันคือรสชาติหวานๆของเยลลี่ลองชิม
มองเยลลี่เจ้านาเป็นรูปพริกลองเคี้ยวดู มันมีความเผ็ดขึ้นมา ขึ้นมาถึงดวงตา
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่กินเผ็ดก็ไม่แนะนำ นอกจากมุมตักเยลลี่ที่นี่ก็ยังมีโซนสินค้าของ KNK Store อยู่ด้วยเหมือนกัน ลองเดินมาดูกันได้นะ ตรงนี้มีทั้งเวทบัตรกูดดี้แล้วก็มานิแคร์เลย ส่วนอีกที่เนี่ยก็จะอยู่ตรงชั้น 3 ตรงข้ามกับทางเข้าอีเกียเลยนะ ในนี้มีคล้ายๆกับข้างล่างเลย แต่ว่าจะมีเพิ่มมาเป็นแว่นสายตายาวของ BD แล้วก็นานินี่ แล้วก็ใครที่เคยกินเยลลี่เผ็ดตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาเม้นบอกกันนะ